ใกล้ชิดติดข่าว
แฟนคลับเตรียมเฮกันได้ครับ เมื่อเจ้าชายลูกทุ่งก๊อตจักรพันธ์เตรียมส่งผลงานเพลงอัลบั้มใหม่ล่าสุดเอาใจแฟนเพลง พร้อมเปิดตัว แปด นักร้องคุณภาพระดับเพชร อาทิเช่น ต่ายอรไทย ตั๊กแตนชลดา เอิญรัชนก แพรวา ปาวลี ยาย่าหญิง และพิเศษสุดๆ กับไฮอาภาพรที่มาเป็นแขกรับเชิญประจำไปเสียแล้วครับ รวมไปถึง สอง หนุ่มเสียงดีที่มาร่วมแจมในอัลบั้มพิเศษเพชรตัดเพชร ไม่ว่าจะเป็นบิวเดอะสตาร์และอ๊อฟ ศุภณัฐ ซึ่งวันนี้ครับเราจะพาบุกกันไปยังสตูดิโอเฝ้าดูการทำงานของพี่ก๊อตและแขกรับเชิญสุดพิเศษคนแรกในวันนี้ครับ
ความเหงาบอกให้เรามาอยู่ใกล้กัน ให้เธอกับฉันเรียกกันว่าเรา
เคยเจ็บเพราะรักไม่แท้
ให้ช่วยดูแลหรือเปล่า
ถ้าให้รักมาเติม ไม่มาเพิ่มความเหงา
ก็วันนี้นะครับเป็นการอัดเสียงนะครับระหว่าง ผมนะครับก๊อตแล้วก็น้องต่าย
ค่ะ
เพลงอะไรอ่ะ
ความเหงาบอกให้เราใกล้กันค่ะ
คือเป็นเรื่องของคนเหงาสองคนความเหงานำทางให้มาเจอกันนะครับก็รักโรแมนติกอบอุ่นเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะ
แต่เพลงเพราะกว่าเดิมครับ
ก็ตั้งใจเต็มที่ค่ะ ขอบคุณพี่ก๊อตด้วยนะคะ ที่ว่าวันนี้ได้เปิดโอกาสให้ต่ายได้มาร่วมสำหรับอัลบั้มนี้ด้วย
เร็วๆนี้คงได้ฟังแล้วครับ
สำหรับอัลบั้มชุดนี้ค่ะ ก็มีความหลากหลายนะคะ ไม่ใช่เพียงแค่พี่ก๊อตกับต่ายก็ยังมีศิลปินอีกหลายคนนะคะ ที่จะ สร้างความรู้สึกผ่านเสียงเพลงในอัลบั้มชุดนี้ค่ะ
ครับฝากไว้ด้วยครับ
ความเหงาบอกให้เรามา
ใกล้ชิด ติดข่าว